อีกัวเร่ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม ในค่ำคืนนี้ พวกเรายังคงไม่หยุดยั้งที่จะนำท่านผู้ชมไปบุกเบิกเปิดกรุสมบัติแห่งโอกาสอันล้ำค่าในดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าดินแดนอินทรีมรกตนะครับ หากย้อนเวลากลับไปสักประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา กาลทวีปยังคงเป็นเสมือนดินแดนลึกลับ ที่ฟังดูแล้วช่างแห้งแล้งห่างไกล น้อยคนเหลือเกินนะครับ ที่จะโยงใยให้ทวีปแอฟริกามาเกี่ยวพันกับคำว่าธุรกิจการลงทุน แต่ด้วยประสบการณ์ล้ำค่าจากการเดินทางไปยังหลากหลายประเทศทั่วโลก พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าก้าวเดินที่กว้างไกลกว่า ย่อมนำมาซึ่งภูมิปัญญาความรู้อันมากมายมหาศาล ทุกครั้งที่พวกเราได้ไปเยือนหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ เราจะพยายามเข้าไปสำรวจโอกาสทางการค้าการลงทุนในประเทศเหล่านั้น เพื่อนำเอาข้อมูลที่น่าสนใจกลับมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ และผลจากการบุกตระเวนสำรวจนั่นเองนะครับทำให้เราได้มองเห็นขุมโอกาสการลงทุนที่ซุกซ่อนตัวอยู่ในกาลทวีป ไม่ว่าจะเป็นผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองที่ยังคงบริสุทธิ์ ตลอดจนผู้คนจำนวนมากมาย ซึ่งพร้อมจะแปรเปลี่ยนเป็นตลาดผู้บริโภคอันกว้างใหญ่ในโลกแห่งธุรกิจครับ นับจากนั้นเราก็มุ่งมั่นนำเรื่องราวของขุมโอกาสแห่งทวีปแอฟริกา มาเผยแพร่ให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้ เริ่มจากปีพุทธศักราช 2545 นะครับ เราได้จัดงานสัมมนาสภาธุรกิจไทยไนจีเรีย ต่อจากนั้นในปีถัดมาเราก็ไม่หยุดยั้งที่จะจัดงานสัมมนาเรื่องเศรษฐกิจอูกันดา เรื่อยมาจนถึงงานสัมมนาแอฟริกาตะวันตกที่นำเสนอเรื่องราวของประเทศบูกินาฟาโซ โตโก กานา เบนิน และต่อเนื่องด้วยงานสัมมนาแอฟริกาตะวันออกในประเทศเคนยา อูกันดา องค์ความรู้และขุมโอกาสทางธุรกิจในกาลทวีปถูกนำมาเผยแพร่อย่างไม่หยุดยั้ง และล่าสุดนะครับ งานสัมมนาไขความลับทางการค้า แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรีย ก็ได้เกิดขึ้นท่ามกลางความสนใจของคนมากมายครับ จากทวีปที่เคยเป็นเพียงเงาดำมืดลึกลับ ในวันนี้แอฟริกากลายเป็นดินแดนแห่งขุมทรัพย์ที่นักธุรกิจหลายต่อหลายคนจับจ้อง เราภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้น และผลักดันให้ประชาชนคนไทย ได้มองเห็นถึงโอกาสทองของการลงทุนในกาลทวีปครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลก ได้พาท่านผู้ชมไปบุกตะลุยเยือนถิ่นฐานแดนใต้อย่างนครเลกอสกันไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เราก็ยังคงท่องไปในประเทศไนจีเรีย เรื่องราวหลากหลาย พร้อมสาระบันเทิงมากมายรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้าครับ